สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aiwa Variety นะคะ วันนี้ก็อาจจะเห็นพี่วาหน้าตาเปลี่ยนไปนะคะเยนี่เป็นใครหัวฟูสีเทาพูดมากอยู่ตรงนี้นะคะ นี่คือเป็นพี่วาเองนะคะ แต่ว่าเป็นพี่วาที่อยู่ในเกมนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ พี่ก็จะมาบอกว่าถ้าอยากดูพี่วาในหน้าตาแบบนี้นะคะ ดูค่ะดูหน้าค่ะ นี่นะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะไปติดตามพี่ได้นะคะ ที่ Channel Aiwa Bah Game นั่นเองนะคะ ซึ่งพี่เปิด Channel ใหม่นะคะ ซึ่ง Channel นี้จะทำอะไรบ้าง Channel นี้นะคะ พี่ก็จะพาชมเมืองค่ะ ดูเมืองสิคะ สวยไหมคะ อันนี้คือเมืองลอสซานโตสนะคะ เป็นที่ที่พี่อยู่ที่นี่นะคะ และที่น้องๆเห็นกันอยู่ตอนนี้เป็นคอนโดของพี่เองค่ะ ดูสิ คอนโดพี่สวยไหมเดี๋ยวพี่จะพาชมคอนโดนิดหน่อยนะคะน้องๆ ดูท่าเดินพี่ด้วย นี่นะคะก็เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องครัวนั่นเองนะคะ คอนโดกว้างมาก ดูสิ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบ นั่งชิลๆรับประทานอาหารกันแล้วดูวิวค่ะ ดูวิวเมืองด้วย นี่ก็แบบ โพล้เพล้นะ ใกล้มืด เวลาก็อยู่ที่ประมาณ 5 โมงเย็นแล้วนะคะ ก็ ใกล้จะมืดแล้ว เดี๋ยวถ้าเป็นช่วงมืดๆเนี่ย วิวก็จะแบบเปลี่ยนไปแล้วก็ดูสวยมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่พาชมห้องนิดนึงก่อนนะคะ นี่ ห้องด้านล่างมีบันไดลงข้างล่างนะคะ ก็จะเป็น ห้องนอนนั่นเอง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ จะเร็วๆหน่อย ไม่ทันใจเลยวิ่ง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 อ่ะโอเคค่ะ ลงมาแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าที่นั่งชมวิวนะคะ ชมแบบผู้ชายบ้านข้างๆ ตึกนู้นมีผู้ชายอะไรไหม อะไรอย่างงี้เนาะ ทีนี้นะก็ไปดูห้องนอนกันนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนของพี่เองค่ะ ซึ่งห้องนอนก็จะมีมุมรับแขกเล็กๆด้วยนะคะ นี่วิวจากห้องนอนก็อาจจะมีตึกบังเล็กน้อยนะคะ แต่ก็โอเค พี่ก็โอเคนะคะ อันนี้เป็นเตียงนอนแสนสบายนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ตรงนี้ก็จะ เป็น ห้องแต่งตัวของพี่นั่นเองนะคะ เนี่ยเดี๋ยววันหลังอ่ะพี่จะพาไปดูนะคะ ว่าพี่มีเสื้อผ้าเยอะขนาดไหน แล้วก็เดี๋ยววันหลังพาไปช้อปปิ้งด้วยนะคะ นี่นะคะ เสื้อผ้าอ่ะโอเค แล้วตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันเนาะ นี่นะคะ ห้องน้ำก็สวยๆนะคะ ตามนี้ค่ะ โอเค นี่แหละค่ะน้องๆ พี่ก็จะ พาเที่ยวนู่นนี่นะคะ แล้วก็ดูการใช้ชีวิตของพี่นะคะ ถ้าน้องๆอยากดูว่าพี่ไปทำอะไรที่ไหนยังไงบ้าง ก็อย่าลืมติดตามช่อง Aiwa Bah Game เอาไว้ด้วยนะจ๊ะ นะ เดี๋ยววันนี้ พี่จะพาไปเที่ยวข้างนอกดีไหมจะได้รู้ว่าช่องพี่เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะและจะได้แบบมีใครสนใจจะได้ตามไปนะคะ เดี๋ยวไปดูโรงรถกันดีกว่านะคะ ว่าพี่มีรถอะไรบ้าง มีรถกี่คันเนาะ ลงลิฟต์ไปค่ะ นี่ลงลิฟต์มาแล้วค่ะสวยๆ นี่คือรถของพี่ทั้งหมดนะคะ ก็ขโมยมานะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็อย่าลืมไปดูที่ช่อง Aiwa Bah Game นะจ๊ะ นี่ก็มาแนะนำกันนิดหน่อย เราจะไม่พูดอะไรมากนะคะ อันนี้เป็นคันใหม่ล่าสุดของพี่เลยนะคะ สวยๆนะคะ นี่สวยไหมคะ ดูสิคะ พี่นี่ซื้อมา 500,000 กว่า แล้วแต่งไปซะแบบ 2-3 หมื่นนะคะ เงินหมดตัวเลยค่ะ อันนี้คือคันที่พี่ชอบที่สุดนะคะ เดี๋ยวพี่จะไปคันนี้นะคะ วันนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปแว้นกันค่ะ โอเค เดี๋ยวเพื่อความปลอดภัยใส่หมวกกันน็อกกันค่ะ โอ๊ย ใครโทรมาคะ ไม่ค่ะ โอเคค่ะ นี่พอขึ้นมอเตอร์ไซค์ปุ๊บ วิทยุดังเลยค่ะ รำคาญ ปิดวิทยุก่อนค่ะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวพี่พาไปแว้นชมเมืองกันนิดหน่อยนะคะ ถ้าน้องๆอยากดูเต็มๆนะคะ ว่าพี่ไปทำอะไรยังไงที่ไหนบ้างเนี่ย โอ้ยตาย น้องๆก็เข้าไปติดตามได้ที่ Aiwa Bah Game อย่างที่บอกนะคะ เดี๋ยวสิเธอฉันขอไปก่อน นี่นะคะ โอเค โอ๊ยโอ๊ย ตอนนี้พี่ไม่ค่อยได้ขับมอเตอร์ไซค์นะคะ พี่อาจจะขับไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ เมืองนี้นะคะ ก็จะมีทั้งภูเขา แล้วก็มีทั้งทะเลด้วยนะคะ น้องๆ ถ้าสมมติว่าน้องๆอยากให้พี่พาไปเที่ยวเนี่ย น้องๆก็ต้องไปดูที่ช่องหนูนะคะ อย่างที่บอกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะ ไปดูร้านเสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวไปดูร้านพาไปดูร้านเสื้อผ้านะคะ เดี๋ยว พี่จะพาไปช้อปปิ้ง เอาเลยเลยเลย เดี๋ยวพี่จะพาไปช้อปปิ้งด้วยนะคะ ซึ่งก็ถึงแล้วค่ะ เบรกค่ะเธอ นี่ค่ะ ร้านช้อปปิ้ง สวยๆนะคะ เรามาซื้อเสื้อผ้ากันนะคะ ทิ้งหมวกไปเลยจ้ะ ไม่ใช้แล้ว อ่ะ สวัสดีค่ะคุณ วันนี้มีคอลเลคชันอะไรใหม่ไหม
Try whatever you want.
อยากได้เสื้อใหม่สักตัวน่ะ ตรงนู้นเหรอ ได้ รองเท้าก็น่าสนใจนะ แต่วันนี้จะมาดูเสื้อน่ะ เดี๋ยวซื้อเสื้อใหม่ดูนะคะ วันนี้จะได้เสื้ออะไรนะ โอ้โห ไบเกอร์มากๆ เสื้อสูทไปทำงานเหรอ อุ้ยสีม่วงน่ารักอะ 8,000 ค่ะท่านผู้ชม ยังไม่มีตังค่ะ เดี๋ยวต้องไปหาตังก่อนนะคะ ไม่ใส่ดีกว่า ไม่ใส่แจ็คเก็ตเก๋ๆนะ ไม่ซื้อดีกว่าค่ะ รู้สึกว่าเดี๋ยวหลังค่อยมาซื้อใหม่นะคะ ไม่ค่อยอยากใส่เสื้อผ้าแบบคอลเลคชันเดิมๆอะค่ะ
Peace out.
โอ้ตายกำลังจะมืดแล้วค่ะ
Yeah, hello.
ดูสิ อะไรเธอ
You know you're right.
อะไรเธอ
It's time I told you who your father We need to talk.
ป้า ป้า
I don't like nobody playing on my phone.
ป้า คุยด้วยไม่คุยด้วย
Your
อ้าว ก็บอกว่าจะคุยด้วยทำไมไม่คุยด้วยล่ะคะป้า
You came down from heaven and gave your mama the
ป้า
Are you blind?
อ๋อขอโทษ
I don't care.
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ป้ามองแรงใส่มากเลยอะ กลับบ้านดีกว่าค่ะ ได้ยินเสียงรถตำรวจค่ะ แต่ยังไม่ทำอะไรผิดนะคะ ใส่หมวกกันน็อกค่ะเพื่อความปลอดภัย โอเค ขับเลนนู้นค่ะ แถวนี้มีแต่เยป้านะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปไหนกันดี เดี๋ยวคราวหน้าจะพาไปแต่งหน้าทำผมด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้กลับบ้านก่อน ชาดา โอเค กลับบ้านค่ะ ไปทางไหนคะ ทางไหนคะ งงค่ะ งงค่ะ ทางนี้เหรอคะ โอเคค่ะ ไปค่ะ เฮ้ย เบรกอะไรตรงนี้คะ แต่แล้ว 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 ขับรถไปหรือเปล่า โอ้ย ขอโทษ ขอโทษนะคะ นี่ สาวแว้นค่ะ สาวแว้น ซื้อข้าม ถึงแล้วค่ะ นี่เป็นคอนโดพี่เองนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้อง โอ๊ย โอ๊ย ตายผิดเลน นี่ค่ะ เลี้ยวค่ะ เลี้ยวเข้าคอนโดค่ะ โอ๊ย ลุงขอโทษค่ะ โอ๊ย อย่าด่าสิคะ จะเลี้ยวเข้าบ้านเฉยๆค่ะ น่าเบื่อจริงๆเลยคนพวกนี้ ยืนขวางทางอ่ะ นี่ค่ะ เข้าลงรถแล้วค่ะ อู้ตาย เดี๋ยว เข้าทางนี้ค่ะ เข้าทางนี้ค่ะ โอเค นี่นะคะ วันนี้พี่ก็พาน้องๆไปแว้นเที่ยวนิดหน่อยนะคะ ถ้าน้องๆต้องการที่จะ ไปเที่ยวกับพี่เนี่ย น้องๆก็อย่าลืมกด subscribe เอาไว้นะคะ ทางนี้ ทางนี้ มองกล้องก่อน โอเค น้องๆคะ ถ้าน้องๆอยากจะดูนะคะ ที่พี่ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่นะคะ ในเกมนี้นะคะ น้องๆก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ ที่ Channel Aiwa Bah Game นะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ กดเลยค่ะ น้องๆค่ะ กดตรงนี้เลยนะคะ ถ้าเข้าไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปย้อนดูคลิปด้วยนะคะ พี่ทำเป็น EP 1 2 3 4 อะไรไปก็ไปย้อนดูได้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะจ๊ะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ